นี่ขนาดซอยหอมนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะรายการซอยเฉพาะ <laughs> คุณจะได้เห็นความชำนาญของเขา เห็นไหมคะเขาซอยแป๊บเดียวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้ยัง
เอาเลย ดูเขาซอยนะคะ ผู้ชำนาญการ
เยอะไป เขียงไว้
เห็นไหมคะ เขาจะใช้ปลายมีดจิกเขียงไว้ แล้วก็เอามือเลี้ยง นี่แหละครับ คือผู้ชำนาญการตัวจริงค่ะ ดูเขาหั่นนะคะ เขาชำนาญมากเลยค่ะแจ๊ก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  หวาดเสียวละเอียดยิบเลย เขาหั่นแล้วนึกถึงแม่ แม่ก็จะหั่นละเอียดไงตัวดิฉันเองก็ทำไม่ได้หรอก กลัวมีดบาดมือ แต่นี่เขาฝึกมาตั้งแต่เล็ก ความที่ แม่เก่งดิฉันก็เลยไม่ค่อยได้ช่วยแม่เท่าไหร่ เข้าใกล้คุณแม่ก็ไล่ไปไกลๆ เพราะคุณแม่เก่งเรื่องอาหาร เห็นไหมคะ โอ้โห นี่ชั้นเซียนเลย